ตื่นมาก็เจอหิมะเลยค่ะ หิมะเริ่มตกแล้ว ดู นี่ หนาวเย็นเฉียบเลย นี่ค่ะ ประเทศอังกฤษปกติหิมะจะไม่ค่อยตกเนาะ นี่ค่ะ กำลังเพิ่งตกค่ะ ตื่นขึ้นมาเนาะ ยังไม่ก่อตัวเท่าไหร่ ส่วนหลังบ้าน โอ้ย หนาวเย็น แต่ว่าต้นไม้ในสวนนี่นะ หิมะตกก็ไม่ตายนะ ยังเขียวตลอดทั้งปีจริงๆเลย สวยมากๆเลย ต้นไม้เนี่ยมันทนหนาวมากๆเลย ถ้าปลูกต้นมะม่วงเนาะ ในบ้านในสวนนี้ได้ หรือว่าต้นมะพร้าวเนาะ คงจะดีนะ ถ้าเขาทนหนาวได้ คงจะได้กินมะม่วงมะพร้าวเนาะ ให้มันทางนี้จะเป็นต้นปาล์มนะ ไม่ใช่ต้นมะม่วงเนาะ ไม่ใช่ต้นมะพร้าว เป็นต้นปาล์มเนาะ ต้นกล้วยเริ่มใบจะดำแล้วเห็นไหมคะ ใบจะดำแล้วต้นกล้วย ซูให้ดูใกล้ๆเลย เนี่ยต้นกล้วย ใบลวกแล้วเพราะเขาหนาว ไม่ได้หาอะไรมาห่อเลยเนี่ย นี่แหละค่ะ ชีวิตเมืองนอกเนาะ หิมะตก แต่ว่าวันนี้วันหยุดนะคะ ไม่ต้องออกไปทำงานเนาะ ถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะรอให้มันเยอะๆกว่านี้เนาะ เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ค่ะ แอบมองหิมะค่ะ ในบ้าน กำลังตกเลยค่ะ มองไปไหนก็เป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ ดูนะ นี่ค่ะ บริเวณหน้าบ้านนะคะ หิมะตกหนาวเย็นค่ะ ถ้าตกหนาๆแบบนี้นานๆนะคะ รับรองหนาแน่นอนค่ะ พรุ่งนี้ก็จะออกไปทำงานแล้ว อย่าให้หนาเลยว่าเดินลื่นลำบากมากเลยนะคะ ถ้าหิมะตกเนาะ มันจะกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ แล้วมันก็จะลื่นเนาะ นี่ค่ะ เริ่มจะเกาะแล้วเห็นไหมคะ โอ้ตื่นเช้ามาวันนี้วันที่สองนะคะ ตื่นเช้ามาวันนี้นะคะ วันที่สองนะคะ หิมะตกค่ะ แต่วันนี้ตกเยอะมากเม็ดใหญ่มากๆเลยค่ะ ไม่กล้าออกไปข้างนอกเลย นี่ถ่ายบนหน้าต่างบ้านนะคะ ค่ะ หิมะตก หนาวมากๆเลยค่ะ เสียงนกร้อง คงจะหนาวกลัวหิมะ ค่ะ โอ้ตกอย่างหนักเลยค่ะ หนาวมากๆ เม็ดใหญ่มาก เสียงเด็กข้างบ้านเล่น เสียงกรี๊ด เห็นหิมะตก นี่ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศหิมะตกเนาะ ถ้าออกไปข้างนอกตอนนี้นะคะ หนาวเย็น จะบอกใครเชียวค่ะ กำลังเริ่มตกค่ะ ยังไม่เกาะเนาะ